ตุ๊กตาต้นไม้เคยเห็นหรือเปล่า <coughs> เมื่อก่อนไม่มีผมหรอก
ถ่ายวิดีโออีกไง
เมื่อก่อนไม่มีผม มันจะเป็นสีน้ำตาลหมดเลย แล้วก็ต้องรดน้ำไว้ประมาณ15 วัน แล้วผมเนี่ย
15 วันเลยเหรอ
มันก็จะงอก
15 วันเลยเหรอ
ใช่15 วันแล้ว
มั่ว 4 วัน
15 วันแล้วผม
4 วัน
ขนจะงอก
ผมจะงอกอ๋อ
นี่มันใกล้จะแก่แล้ว มันจะแห้งเหี่ยวแล้ว
ตอนแรกมันเป็นหนุ่มอยู่ เหมือนทวด
ตอนแรกมันเป็นหนุ่มน้อยอยู่ นี่ไง สระน้ำมีกำลังทำความสะอาดอยู่ เมื่อก่อนเป็นขี้โคลน เมื่อก่อนเป็นขี้โคลน มีต้นไม้ขึ้นเต็มเลย แล้วคางคกมันชอบมาวางไข่ไง เราก็เลยจัดการ modify ซะ ทำความสะอาด เห็นปะ เนี่ยต้นไม้ มีต้นกล้วยไม้ บนรั้วเราปลูกอันนี้หมดเลย ต้นไม้เห็นปะ เอาต้นไม้มาตั้งเต็มเลย ทางรั้วเลย
ทำไมมันไม่ออกสักทีเลยมันไม่เข้า มันไหลอยู่ตรงเนี้ย
ปลูกต้นไม้เรียงกระถาง
โอ้
เนี่ยดอกนี้เนี่ย
แห้ง
นี่ ตอนแรกๆจะเป็นสีนี้นะสีออกสีม่วงๆ สีน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็ตอนที่สองจะเป็นสีออกเขียว สุดท้ายคือเป็นสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาล
ทำทรงไม่เหมือนตาทวดเลย
มิงบอกทำผมให้ทรงตัวเองอ่ะ โหโล้นๆใช่ป่ะ
ใช่ หนูเห็นหน้าหนูเห็นหน้าหนูไม่ได้ว่านะ
ชูผมขึ้นมา
ไม่ได้แล้ว มันต้องจุ่ม
ไก่ขันอีกแล้ว เห็นป่ะ ผมยาวแล้ว มีต้นกล้วยไม้ มีต้น มะลิ ดอกไม้ กุหลาบ สีแดง สีเหลือง สีขาว
หนูนึกว่าคุยกับตาทวด